อ่าไปแล้ว เอาเขาถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ มาถึงก็เสร็จแล้วไม่ได้แล้ว เอามาถึงเขาก็เขาก็กลับแล้วเนี่ย เสียเวลาไปตั้งนานนะ เนี่ยผมเอา เอส ยี่สิบสามถ่ายโคตรชัดเลยเห็นไหม ปัดโท หมอข้าวโพดกำลังจะถ่าย สวัสดีหมอข้าวโพด
อันนี้คือห้าคนที่ได้ขึ้นรถคาร์นิวัลโชว์นะครับกำลังถ่าย shooting อยู่นะครับ ถ่ายวิดีโอนะฮะถ่ายวิดีโอ
หมอข้าวโพดรอถ่ายใช่ไหม รอถ่ายเหรอรอเข้าเหรอ รอเดิน อ่าข้าวโพดไปเลย ไปแล้ว อ่านี่หมอข้าวโพดนะครับหมอข้าวโพดเดินโซ ส่วนนู้นก็มะปรางถ่ายรูปอยู่ มาหามุมนี้ก่อน มาหามุมอยู่กัน
ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอเคดีหนึ่งสองสาม คุยกันเฮฮาคุยกันเฮฮาเพื่อนมาเที่ยวชวนเพื่อนมาเที่ยวสวยสวยไปไป ไปเล่นไปเล่นไป
โจโจเดี๋ยวกินไอติมมาข้างใน
ขออีกทีหนึ่ง สวยสวยเลยหนึ่งสองสามยิ้ม
ส่งเสียงผ่าน
เอิร์กอาร์คมาเอิร์กอาร์คมาคุยมาดีสวยสวยสวย
สวยอ่ะ โอ้โห สวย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 
โอเค ครับ
ตอนนี้น้องๆเขาเข้าไปเอาไอศครีมกันนะครับ
ราคาก่อน มึงช่วยดูราคาก่อนเอส ลูกละร้อยหกสิบ มึงช่วยดูราคาก่อน
หลินสวยมากอ่ะท่านผู้ชม มีหลินมีมะปรางข้าวโพด แล้วก็น้องอายชัยนาทแล้วก็ยุวเฟิร์น
ห้าสาว
ห้าสาวสวยทุกคนเลย แต่หลินนี่ออร่าแบบสุดๆอ่ะ กับใบไอ ยุวเฟิร์นอ่ะหน้าสวย ตอนนี้กำลังสั่งไอศครีมอยู่ รอรับไอศครีม ถ้าเป็นไอศครีมไอ้นุ่นทำไงอ่ะไอศครีมเกาหลีอ่ะกว่าจะได้ ถ้าเป็นไอศครีมเกาหลีนะกว่าจะได้กว่าจะได้กิน ดูสาวๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้หลินสวยแบบสวยแบบโอ้ย เอามงใหญ่ไปก็ไม่ติดนะเนี่ย ได้เลย สวยสุดๆ ข้าวโพดมะปราง ยุยุวเฟิร์นอายชัยนาท หลินมาลิน
พี่เคมะกับ เอ้าเขาต้องคุยไปต้องต่อสี สูจะไม่เอาคุยได้ยังไง
ไอศครีมลูกหนึ่งก็ร้อยหกสิบบาท
ครับมีแค่ห้าคนที่
บาทโช ร้อยหกสิบบาทอะ
มีแค่ห้าคนที่ชนะโหวตเขามาถ่ายคอนเทนต์นะฮะ
ร้อยหกสิบ
มีแค่ห้าคนที่ชนะโหวตนะ
ผมว่าใคร ใครชนะโหวตห้าคนเนี่ยคุ้มเลยนะได้มาทำคอนเทนต์ ที่อ่าคาร์นิวัลภูเก็ตแล้วมันจะค่อยๆชนแสงเข้าไปเรื่อยๆชนแสงไปเรื่อยๆนะ มีโอกาสได้ออกแบบทำกิจกรรมทำคอนเทนต์อู้ แต่ผมเคยเห็นนะว่าชัยนาทเขาก็ติดตลอดนะนั่นน่ะชมพูอะชัยนาท ยุวเฟิร์นนี่ก็ติดมะปราง แล้วก็ หลินนี่ก็ติดตลอดเลยเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มโดดเด่นนะคนมาเก็บตัวที่ภูเก็ตอ่ะมันจะเริ่มโดดเด่นแล้ว ว่าใครเป็นใครใคร เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนะขออ่านคอมเมนต์หน่อยมีไหม
มะปราง
เพราะดีผมต้องถือไอ้นี่ด้วย
เอ่อ
แป๊บนึงอ่าต่อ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  ตอนนี้คนออกมาจากโรงภาพยนตร์แล้วนะ คนออกมาจากโรงภาพยนตร์แล้ว ตอนนี้ เขากำลังไลฟ์กันอยู่นะครับ ฮะ ไปไป โอเคเดี๋ยวจะกลับแล้วท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ เรากำลังจะเดินทาง ไปที่รถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้น ขึ้นรถกลับก่อน เอาซูมซุปตา ซูมซุปตาซุปตาจะเห็นเราเราไหม
น้องน้องมันพูดแต่ในไลฟ์
ซุปตา ซุปตาจะเห็นเราเราไหม
เออน้องมันนั่งไลฟ์อยู่
น้องไลท์เขามองกล้องเขาไม่ได้มองเรา
ข้างหลังอ่าหมอหันหลังมานี่คือหมอข้าวโพดนะครับแล้วก็
ยูเวอร์เฟิร์นหมอข้าวโพด
คนเหล่านี้คือ อร่อยโอเคครับ
กลับครับกลับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับตอนนี้เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ